วันนี้ลีกบ้านเรามันก็เหมือนกับลูกโป่งที่อัดแก๊สจนแน่นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยแก๊สมันก็ยังถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ จนลูกโป่งมันก็เริ่มจะพอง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 ครับ ก็ต้องช่วยกันค่อยๆ ปล่อยลมออกมา ไม่ใช่ไปเอาเข็มเจาะนะครับ สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ การเจรจาลดค่าเหนื่อยนักเตะหลังจากที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาสมาคมก็เป็นโต้โผนะครับในการขอความร่วมมือกับบรรดาสโมสร ให้ลดลงมาหน่อยนะครับที่ 50% เท่ากันทุกๆทีมในการที่จะพยุงสถานการณ์การเงินของสโมสรหรือว่าคงสภาพทีมไว้รอเวลากลับมาเตะในเดือนกันยายนได้ แต่เอาเข้าจริงๆนะครับสโมสรฟุตบอลก็เหมือนกับบริษัทเอกชนนี่แหละครับทุนในการจดทะเบียนมันก็ไม่เท่ากันกำไรมันก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นขนาดของแต่ละบริษัทมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสะท้อนออกมาจากผลงานในตารางคะแนนอยู่แล้ว การลด 50% อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่สำหรับบางทีมมันไม่จบแค่ 50% แน่นอน มันต้องไปมากกว่านั้นในช่วงหลังจากนี้อีก 2-3 เดือน เพราะรายได้ของทุกๆทีมในฟุตบอลบ้านเราตอนนี้เป็นศูนย์นะครับไม่มีเงินเข้ามาเลย และยิ่งลีกบ้านเราที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนๆของโควิด-19 ที่เราเคยทำกันเนี่ยฟุตบอลบ้านเราอยู่ได้ด้วยเงินสปอนเซอร์ถึง 70% จาก 100% ที่เป็นรายรับ แล้วรายจ่ายหนักๆมันเกิดจากค่าเหนื่อยของนักเตะที่มันมหาศาลจากการสร้างกลไกการตลาดที่มันโอเวอร์บรรดาทีมใหญ่ที่ลด 30% ก่อนในเบื้องต้นทั้งแบงคอกยูไนเต็ดหรือว่าการท่าเรือถ้าอยู่ได้ก็อยู่กันไป แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วสถานการณ์ไม่ดีขึ้นกันยายนก็ยังไม่พร้อมเตะมันจบไม่ได้เท่านี้แน่นอนนะครับนักเตะต้องทำใจไว้ล่วงหน้าส่วนบุรีรัมย์ผมคาดการณ์ส่วนตัวว่าน่าจะไม่ลดบุรีรัมย์น่าจะให้ใจนักเตะเต็มๆเนื่องจากว่าบุรีรัมย์เองเนี่ยนะครับฐานเงินเดือนของเขาการบริหารจัดการมีความเป็นมืออาชีพสูงมากนะครับเรื่องของการจ้างนักเตะยิ่งช่วงหลังเนี่ยดันเด็กขึ้นมาด้วยเงินเดือนก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากแล้วอยู่ด้วยผลงานเน้นอาชีพโบนัสบุรีรัมย์ก็จะได้ใจนักเตะในช่วงนี้ไปเลยนะครับถึงเวลากลับมาแข่งบุรีรัมย์ที่ตอนนี้ผลงานในลีกยังไม่ดี4เกมแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับพุ่งขึ้นมาเลยนะครับขณะที่แบงคอกกับการท่าเรือก็ถือว่าสโมสรให้ใจเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการที่หลังจากนี้มันจะไปถึงขนาดที่ยกเลิกสัญญาไปเลยหรือว่า leave without pay คือชะลอสัญญาเอาไว้ก่อนแล้วถ้าบอลกลับมาเตะค่อยมารันสัญญากันใหม่เหมือนเดิมหรือมีการทำคู่สัญญาอีกหนึ่งฉบับในการเปลี่ยนแปลงช่วงโควิด-19 เนี่ยเป็นสัญญาพิเศษขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่หลายสโมสรสามารถทำได้อีกเดี๋ยวผมจะพูดใน EP ต่อไปเหมือนกันนะครับเรื่องของสัญญานักเตะเนี่ยเป็นปัญหาที่โลกแตกมากๆเพราะว่านักเตะเองบางทีก็ไม่ได้เข้าใจนะครับว่าสัญญาที่ตัวเองเซ็นไปมันเป็นสัญญาที่มีบางจุดที่เสียเปรียบอยู่คุณต้องเจรจาต่อรองตั้งแต่แรกถ้ามันตกเป็นรองแล้วตอนเซ็นสัญญาไปมันถือว่าคุณจำยอมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้กลับมาที่เรื่องของทีมกันหน่อยดีกว่าบรรดาทีมใหญ่เองรายได้เป็นศูนย์ก็ยังดีกว่าทีมระดับกลางตารางหรือว่าทีมระดับท้ายตารางถ้า ลีกพังหมด มีทีมระดับกลางตารางหรือว่าทีมท้ายตารางที่อยู่ไม่ได้ตัดสินใจยุบทีม ถอนทีม ยกเลิกกิจการ ถ้ามันเหลือมาสัก 6-7 ทีม 8 ทีม คุณภาพของลีกอยู่ตรงไหน หรือถ้าเกิดว่ามันเหลือเท่าเดิมเนี่ยแต่บรรดาทีมที่เหลืออยู่ กลายเป็นทีมแบบที่เราเคยมีสมัยก่อน อันนี้ต้องขอพูดถึงหน่อยนะครับซุปเปอร์พาวเวอร์อยู่ด้านลีกสูงสุดแต่ผลงานโอ้โห แพ้คู่แข่งหลุดลุ่ยจนเป็นประวัติศาสตร์โลก แพ้ติดต่อกัน 27 นัด เป็นสถิติอันดับ 1 ของโลก เมื่อฤดูกาล 2017 ถ้ามีอยู่ในลีกประมาณสัก 3-4 ทีม ก็เล่นมันตามมีตามเกิดไป ก็จะโดนจับจ้องอีกนะครับ แพ้เละเทะในบางเกมติดต่อกันหลายนัด เฮ้ย คุณมีงานหรือเปล่า คุณล้มบอลหรือเปล่า มันก็จะกลับมาสู่จุดเดิมครับ เราพยายามจะดันลีกขึ้นมาให้มันเป็นลีกระดับท็อปของเอเชีย ถ้าเรายังไม่สามารถจะจับไม้จับมือกันประคองสโมสรไปได้เนี่ย มีโอกาสนะครับที่ลีกเราเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนสิงคโปร์เป็นคือเคยบูมสุดขีดสุดท้ายก็มาตายนะครับเรื่องของความห่างชั้นกันของสโมสรระดับใหญ่กับทีมระดับกลางแล้วก็ท้ายตาราง การลดค่าใช้จ่ายของนักเตะเพื่อเปิดทางให้นักเตะไทยยังมีงานมีการทำก็ควรจะต้องพูดคุยกันนะครับ คือนักเตะต่างชาติทุกวันนี้เงินเดือนในไทยลีก 1 ต่ำสุดประมาณ 300,000 บาท สูงสุด 2 ล้านถึง2ล้าน5คุณลองคิดดูนะครับ อย่างบางคน 2 ล้านเนี่ยจ้างนักเตะไทยได้กี่คนครับ จะยกเลิกกันไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันประจวบไม่รอแล้วนะครับ พูดคุยกันได้ก็ยกเลิกกันไป ต่างชาติลดเงินเดือนแต่ก็ต้องเอาไว้โควต้ามันเป็นสากลแล้วคือ3+1 ก็ใช้ในเวทีเอเชียแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าโควต้าอาเซียนเนี่ยสมาคมหวังผลประกอบการทางธุรกิจคือหวังว่านักเตะของอาเซียนที่ย้ายมาในลีกบ้านเราเนี่ยจะได้รับความสนใจจากประเทศของเขา แล้วก็ซื้อสัญญาณถ่ายทอดสดไป รวมถึงธุรกิจอื่นๆ ที่อาจจะมีผู้สนับสนุนของทางฝั่งอาเซียน ร่วมทุนในการทำอะไรบางอย่างกับสมาคมก็ว่าไป หรือมาลงทุนกับสโมสรซื้อหุ้นสโมสร ในวันที่เอาโควต้าอาเซียนเข้ามาก็มีทั้งทีมที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่วันนี้ไม่ต้องโทษกันแล้วครับ มันคือการลองผิดลองถูกในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ณวันนี้เราเห็นแล้วนะครับ เราอยากได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดทั่วอาเซียนเราได้ไหม และวันนี้ลีกเรากำลังจะพังแล้ว set zero ไหมครับ เหลือ 1 คนเหมือนเดิมไหมโควต้าอาเซียน หรือถอยกลับไปเลย ไม่ต้องมีโควต้าอาเซียน เพราะวันนี้โควต้าอาเซียนก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับ อาเซียนแท้ๆเนี่ยมีกี่คน อย่างในเคสของอองทูนี่คืออาเซียนที่ประสบความสำเร็จในการมาเล่นในบ้านเราในแง่ธุรกิจไม่ได้ได้เพียงแค่ยอดไลค์แต่ว่าได้กระแสจริงๆ อย่างโปลิสเทโรเนี่ยได้ประโยชน์เลยครับ มีแฟนบอลของพม่าเนี่ยเหมารถมาดูเกมการแข่งขันของอองทู อย่างกรณีบาฮักกี้ไคซานที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเป็นสิงคโปร์แท้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ติดทีมชาติแล้วในปัจจุบัน ถ้าคุณย้อนไปสมัยตอนนี้เขาติดทีมชาติแล้วดึงมาผมว่าฮือฮา แต่เอามาช่วงนี้เนี่ยมันขายไม่ได้ เพราะว่าคู่ปรับของเราคือเวียดนามในปัจจุบัน สิงคโปร์เนี่ยเคยเป็นคู่ปรับเราเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว มันนานมาแล้ว มันหมดยุคไปแล้ว ไหนจะไม่นับกรณีของอาเซียนที่โอนสัญชาติอีกอัลบาโรซิวาของ BG ที่เจ็บก่อนหน้านี้เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็เป็นสเปนและโอนสัญชาติเป็นฟิลิปปินส์คาเบียปาตินโยก็เป็นสเปนที่โอนเป็นฟิลิปปินส์คือพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ชาตินิยมในประเทศเขามันก็เลยเป็นที่มาว่าเรื่องของธุรกิจมันไปไม่ได้แต่สโมสรได้ประโยชน์นะครับเหมือนได้โควต้าต่างชาติเพิ่มอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็เป็นช่องโหว่ที่หลายสโมสรมีสิทธิ์ในการทำได้เพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้วว่านักเตะโควต้าอาเซียนถ้าวัดกันจริงๆคุณภาพคนไทยยังดีกว่าเว้นนักเตะตัวต่างชาติที่โอนสัญชาติเป็นอาเซียนทำได้ไหมครับลดค่าใช้จ่ายเพราะผมเชื่อว่านักเตะโควต้าอาเซียนเงินเดือนเยอะแน่นอนเยอะกว่าคนไทยแน่ไหนจะมีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับให้มี option พิเศษมีค่าที่พักแยกอีกต่างหากหลายสโมสรน่าจะหาวิธีการอยู่และสมาคมเองก็ต้องคิดให้หนักเหมือนกันนะครับโควต้าอาเซียนจะยังมีต่อไหมในสภาพของลีกที่มันเป็นแบบนี้คราวนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องของการยกเลิกสัญญาต้องกลัวไหมครับในเมื่อยกเลิกสัญญาในช่วงเวลาแบบนี้อาจจะทำให้นักเตะเขาไปฟ้องฟีฟ่าได้ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติฟีฟ่าจะคุ้มครองนักเตะเป็นอันดับแรกแต่เหตุการณ์ณวันนี้ผมเชื่อว่าถ้านักเตะโดนยกเลิกสัญญาแล้วรับการชดเชยอาจจะไม่ได้เต็มจำนวนเหมือนที่ตกลงกันไว้ไปฟ้องฟีฟ่าโอกาสที่จะไม่ชนะเหมือนก่อนมีสูงมากๆครับวันนี้ฟีฟ่าต้องถือหางสโมสรก่อนเพราะว่าสโมสรถือเป็นต้นน้ำถ้าไม่มีสโมสรนักเตะก็ไม่มีงานทำผมไม่ได้ชี้เป้านะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าประนีประนอมกันได้หาวิธีการที่ลงตัวกันได้ก็พยายามเจรจากันให้มันละมุนละม่อมที่สุดและมันสามารถเดินต่อได้ทั้งสองฝ่ายอย่างที่ฟีฟ่าเนี่ยได้ให้นโยบายเอาไว้ก็ไม่อยากให้นักเตะเจ็บและไม่อยากให้สโมสรเจ็บเหมือนกันแต่มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละครับที่ต้องยอมลดลาวาศอกโดยเฉพาะนักเตะณวันนี้เนี่ยคุณไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่าและคุณมีโอกาสที่จะเสียเปรียบหลังจากนี้ด้วยการโดนยกเลิกสัญญาในช่วงเวลาณขนาดนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่สโมสรเนี่ยเขาจะยกเลิกไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะโกงนักเตะหรือว่าเขาเล่นแง่แต่เขาไม่มีเงินจะมาจ่ายแล้วครับเคสอย่างอยุธยา ยูไนเต็ดเนี่ยใช้นโยบายคือยกเลิกสัญญาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลีกใกล้เปิดค่อยมาเซ็นกันใหม่แต่พอไปดูในรายละเอียดก็จะเห็นว่าเขาไม่มีตังค์แล้วเพราะประธานสโมสรเนี่ยให้สัมภาษณ์เลยว่าเพิ่งมีรายได้เข้าสโมสรจากสปอนเซอร์ใน 100,000 บาทก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าถ้าหลายๆทีมดันใช้โมเดลของอยุธยาเป็นหลักนักเตะจะตกงานกันบานตะไทยเลยนะครับสมาคมเองอ่านเกมออกหรือเปล่าว่าหลายสโมสรหลังจากนี้ถ้าเกิดจะทำแบบอยุธยาเนี่ยต้องมาดูจุดประสงค์ด้วยนะครับใช้ช่องว่างจากโควิดในการที่ยกเลิกสัญญานักเตะเพื่อที่จะเซ็นนักเตะใหม่ในราคาที่ถูกลงปรับเปลี่ยนทีมได้หรือว่าเพราะสโมสรมันขาดทุนจริงๆต้องดูเป็นรายทีมและผมเชื่อว่าสมาคมเก็บข้อมูลอยู่แล้วครับเมื่อมีนักเตะเข้าไปร้องเรียนนักเตะอยู่ในโครงสร้างของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า PFA ที่มีนักเตะไทยหลายคนเนี่ยครับดีกรีทีมชาติทั้งสินทวีชัยนะครับเป็นประธานเทิดศักดิ์ใจมั่นลีซอธีรเทพวิโนไทยดัสกรทองเหลาสุชาวนุชนุ่มเขาก็พยายามที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับนักเตะอาชีพในบ้านเราแล้วมันก็เป็นองค์กรใหญ่เหมือนกับฟิตโปอยู่แล้วแต่หน้าที่หลักๆของ PFA วันนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจจุดยืนที่จะต้องต่อสู้ให้นักเตะในช่วงเวลาที่มันไม่ปกติด้วยนะครับถ้าคุณจะถามหาว่าวันนี้คุณต้องช่วยดูแลนักเตะเพราะว่าโดนเลิกจ้างจากสัญญาที่ไม่เป็นธรรม หรือถูกค้างค่าจ้าง ถ้าในกรณีปกติคุณเดินเกมได้เลยครับ ผมว่าคุณช่วยได้ แต่วันนี้สถานการณ์มันไม่ปกติ ก็ต้องดูเป็นกรณีไปแต่ถามว่าแนวทางในการต่อสู้มีไหม มีแน่นอนสำหรับบางทีมที่ผมได้รับสัญญามาแล้วนะครับ บางทีมที่จะยกเลิกนักเตะแบบไม่เป็นธรรมเนี่ยมันก็มีอยู่ และผมจะพยายามช่วยนักเตะทุกคนเท่าที่จะช่วยได้ แต่สุดท้ายต้นขั้วสัญญาตอนที่คุณเซ็นต้นฤดูกาล ถ้าคุณเซ็นยอมรับกับเงื่อนไขที่คุณเสียเปรียบไปแล้ว โอกาสที่ชนะยากมากๆ เดี๋ยวจะพูดคุยแบบละเอียดใน EP ต่อไปฝากไว้ด้วยเรื่องนี้สำคัญมากๆจริงๆนะครับ การเดินเกมหลังจากนี้ของ PFA หรือว่าสมาคมนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยผมแนะนำแบบนี้ครับ ควรจะทำเหมือนที่ฟีฟ่าเนี่ยจับมือกับฟลิปโปนี่แหละ ก็คือองค์กรสหภาพผู้เล่นอาชีพเขาจัดตั้งกองทุนเยียวยานักเตะ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับควรจะทำเลยครับนักเตะไทยไม่ได้มีประกันสังคม ไม่ได้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จัดตั้งสหภาพตรงนี้ขึ้นมา จัดตั้งกองทุนเยียวยาตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้นักเตะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บหรือว่ามีเงินชดเชยเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติแบบนี้อีก ทั้งเรื่องของสภาวะนะครับปัญหาทางการเมืองนะครับหรือว่าสงคราม หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้บอลมันหยุดเตะแบบนี้เนี่ยจะได้มีเงินไปเยียวยากัน นอกเหนือจากการช่วยเหลือของภาครัฐ สมาคมกีฬาอาชีพที่เขาพยายามจะหาเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติมาช่วยตามที่เป็นข่าวกันก่อนหน้านี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเงินมันก็มีจำนวนจำกัดหักจากค่าตัวจากค่าเหนื่อยรายเดือนสโมสรก็อาจจะใส่เพิ่มอีกจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้นักเตะมีเงินพิเศษส่วนนี้เข้ามาตอนที่เขาลำบากนำเงินตรงนี้ออกไปใช้ได้ในยามจำเป็นเพราะว่าสัญญานักเตะเนี่ยมันไม่ใช่สัญญาจ้างแรงงานครับมันเป็นสัญญาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมว่านักเตะบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จุดนี้เหมือนกันนะครับคือเตะบอลเนี่ยมองแค่ตัวเงินว่าค่าตัวเดือนหนึ่งจะได้กี่บาทแต่ไม่ได้ดูรายละเอียดเลยว่าถ้าวันหนึ่งคุณเสียเปรียบขึ้นมาเนี่ยคุณจะต่อสู้ยังไงวันนี้นักเตะก็น่าเห็นใจสโมสรก็น่าเห็นใจผมทำ EP นี้ก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าทุกๆคนเข้าใจอารมณ์นี้หมดนะครับผมในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยผมก็เสี่ยงเหมือนกันณวันนี้นะครับเพราะว่าบริษัททุกที่มันขาดทุนกันหมดมันเป็นกันทั่วโลกนักฟุตบอลต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวนอกเหนือจากเรื่องของการโดนลดเงินเดือนหรือว่าการโดนชะลอสัญญาการโดนยกเลิกสัญญา มันคือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยแหละครับวันนี้ครับตลาดซื้อขายนักเตะในบ้านเราสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยทำเรื่องของฟีฟ่าไปแล้วว่าจะมี3รอบหมายความว่ายังไงรอบแรกก็คือก่อนเปิดฤดูกาลที่เล่นกันไป4นัดนับไปแล้วรอบที่2ในช่วงก่อนเตะ2อาทิตย์ของเดือนกันยายนเนี่ยจะมีการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งตามกฎชัดเจนนะครับว่าให้เสริมแบบรื้อใหม่ได้หมดเลยแล้วลงทะเบียนใหม่คนที่มีอยู่แล้วคุณก็ใส่ชื่อไปคนไหนไม่อยากได้ก็เคลียร์กันเอาแล้วในช่วงเดือนมกราคมที่จะเตะกันต่อในช่วงที่เหลือก็จะเสริมได้แค่5คนก็เป็นโควต้าต่างชาติ2โควต้านักเตะไทย3คนเหมือนกับการแข่งขันในเลกที่2ของฤดูกาลปกติก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมาถามว่าตลาดมี3รอบส่งผลแน่นอนครับเป็นนโยบายฟีฟ่าที่เขาอยากจะให้ สโมสรมีการเคลียร์นักเตะออกเพื่อลดค่าใช้จ่าย วันนี้ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเรื่องของการลงทะเบียน TMS มันก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าถึงแม้ตลาดจะเปิด 3 รอบ แต่นักเตะก็สามารถย้ายทีมได้เพียงแค่ 2 ครั้งใน 1 ฤดูกาลเท่านั้น ต่อให้คุณย้ายทีมได้ในช่วงก่อนเดือนกันยายนนี้ แต่เดือนมกราคมคุณย้ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณย้ายไปแล้วรอบหนึ่งในช่วง 4 เกมแรก วันนี้ลีกบ้านเรามันก็เหมือนกับลูกโป่งที่อัดแก๊สจนแน่นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยแก๊สมันก็ยังถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆ จนลูกโป่งมันก็เริ่มจะพอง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 ครับ ก็ต้องช่วยกันค่อยๆปล่อยลมออกมา ไม่ใช่ไปเอาเข็มเจาะนะครับ ถ้าเอาเข็มเจาะเนี่ยมันก็แตกดันโพละทุกอย่างมันก็จบ ดังนั้นการกลับมาจัดการแข่งขันแบบรอให้สถานการณ์สงบแบบ 100% ไม่มีใครสามารถกำหนดได้นะครับว่าไทยลีกจะกลับมาเตะแบบมีแฟนบอลเต็มสนามได้เมื่อไหร่ และมันทำไม่ได้แบบทันทีทันใดครับ เพราะมันมีโอกาสจะเกิด super spreader ได้ตลอดเวลา ถ้ามันไม่มีวัคซีน หรือถ้าเกิดว่ามีวัคซีนมาจริงๆเนี่ยนะครับ คุณคิดว่าคนที่ติดพร้อมกันขนาดนี้เนี่ยสถานพยาบาลแพทย์บุคลากรทางการแพทย์จะรองรับได้ไหวไหม ขณะที่สถานการณ์บ้านเราเนี่ยติดหลักพันยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้เหลือหลักสิบแล้ว มันก็ยังมีปัญหาที่แพทย์พยาบาลยังคงไม่พออยู่ ก่อนที่จะกลับมาเตะแบบ 100% ได้ มันควรจะต้องใช้วิธีการค่อยๆ step by step ซึ่งวิธีการที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่าเป็นไปได้ไหมหลังจากนี้ ประเมินสถานการณ์จากภาครัฐ อย่างที่สมาคมออกข่าวว่าเตรียมจะทำหนังสือถึงรัฐบาลแล้ว เพื่อขอแนวทางว่าเมื่อไหร่ก็ตาม รัฐบาลมีการประกาศให้สถานการณ์มันเบาลงไปกว่านี้นะครับ ฟุตบอลลีกบ้านเราขอเป็นหนึ่งกิจกรรมที่กลับมาจัดได้ไหม และเมื่อกลับมาจัดได้เนี่ยครับคือแผนที่ต้องวางเอาไว้แล้วนะครับว่าอาจจะมีการแข่งขันทีมใหญ่ๆ เจอกันเองก่อนไหมเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์ มีการแข่งขันกันลักษณะแบบนี้เนี่ยกระแสมันเป็นยังไง คนทั่วประเทศเห็นควรยังไง อาจจะไม่ใช่โปรแกรมในลีกก่อนนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทคือเกมอุ่นเครื่องก่อน แบบปิดดูไหมใช้สนามกลางเรียกเรตติ้งจากคนดูถ่ายทอดสดด้วยคนจะได้เห็นนะครับว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์ถ้ามีการจัดกิจกรรมที่มีคนดูเยอะๆเนี่ยมันต้องมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยยังไงรวมถึงการเฝ้าระวังการตรวจร่างกายของคนดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีเชื้อโควิดอยู่ไหมมันก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยคนสนใจกิจกรรมฟุตบอลเว้ยถ้าเกิดว่าค่อยๆปล่อยคนเข้าไปมีคนดูนี่หว่าเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณรอ 100% คุณอย่าคิดว่าแฟนบอลคิดถึงฟุตบอลมากแค่ไหนแล้วจะแห่เข้าไปดูเต็มสนาม Social Distancing มันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในใจคนนะขณะนี้แหละครับผมเองยังระวังเลยครับไปไหนก็พกเจลล้างมือแอลกอฮอล์พกหน้ากากอนามัยใส่ face shield ตลอดเวลามันเป็นพฤติกรรมใหม่ๆของคนแล้วการที่จะเข้าสนามเพื่อไปยืนติดกันแนอัดตะโกนน้ำลายกระเด็นใส่กันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมันต้องค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนดูเหมือนกันดูทางบ้านก่อนเหมือนที่เปิดห้างสรรพสินค้าก็ค่อยๆเปิดบางส่วนนะครับไปเปิดเต็มๆไม่ได้เหมือนกันก็มีโอกาสที่คนแห่เข้าไปก็มีโอกาสติดเชื้อพอมาเริ่มดีขึ้นก็เริ่มกลับมาจัดการแข่งขันไทยลีกแล้วก็เริ่มจัดไปคือถ่ายทอดสดวันละคู่ถ่ายวันละคู่สนามกลางเนี่ยถ่ายทุกวันลองดูซิว่าประเมินดูเลยว่าเรตติ้งมันเป็นยังไงถ้าคนสนใจก็ค่อยๆปล่อยคนดูเข้าไปโดยใช้ ระบบ Social Distancing หรือว่า Physical Distancing คือเว้นระยะห่างทางสังคมประมาณสัก 2 เมตร สนามเคยจุได้สัก 10,000 ก็อาจจะเหลือสัก 2,000 3,000 พอคน 2,000 3,000 ดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความปลอดภัยนี่หว่า ถ้าเราป้องกันตัวเองดี มันก็อาจจะเพิ่มจำนวนคนได้อีกสักหน่อยนึง แล้วก็รอจนพ้นสภาวะในเรื่องของการระบาดโควิด-19 ในบ้านเรา มันก็จะกลับมาเต็มกำลังได้มันก็เหมือนกับคนที่เป็นอัมพฤกษ์ครับ ก่อนที่จะเดินปกติได้เนี่ยขั้นตอนมีอะไรบ้าง กายภาพบำบัด ดูแลร่างกายตัวเองให้ถูกวิธี แล้วก็ค่อยๆมาหัดเดิน เดินจากกระเพกกระเพก สุดท้ายมันก็ยืน2ขา พอยืน2ขาได้ก็เริ่มเดินตรง เดินตรงได้ก็เริ่มที่จะวิ่งได้ วันนี้ฟุตบอลไทยเราเคยจากค่อยๆตั้งไข่เดินต่อแตะเราวิ่งมาแล้ว และวันนี้คือเราจะกลับมาวิ่งได้อีกครั้งเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรเหมือนกัน แต่ระยะทางตรงนี้มันต้องทำให้เห็นภาพชัดเจน ไม่ใช่ไปรอเวลาว่าจะกลับมาเตะอย่างเดียว ผมคิดของผมเองคนเดียวนะ แต่ว่าเราก็แชร์ให้คนที่เข้ามาดูด้วยเผื่อว่าจะมีไอเดียอะไรที่เก๋ๆหรือว่าเราขาดตกบกพร่องไป ลองพูดคุยกันดูในคอมเมนต์นะครับ ลองหาแนวทางที่จะทำให้ลีกกลับมาสมบูรณ์ได้ ในฐานะที่เราเป็นคนดูเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย เราก็มีส่วนสำคัญนะครับ ที่จะช่วยผลักดันลีกให้มันกลับมาได้ ไม่ใช่เพียงแค่สโมสรกับนักเตะเท่านั้นนะครับ สมาคมเองเนี่ยก็หวังเหมือนกันว่าแฟนบอลจะให้การตอบรับกับการกลับมาแข่งขันในฤดูกาลนี้ เพื่อที่จะได้ช่วยกันเติมเต็มให้สโมสร มีระบบเศรษฐกิจที่มันคล่องขึ้น เผชิญจากโควิดเสร็จแล้วเนี่ย เศรษฐกิจโลกมันก็มีพิษสำคัญที่ทำให้การลงทุนมันจะน้อยลงแน่ๆในช่วง 2-3 ฤดูกาลนี้ นี่คือสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ ดังนั้น ถ้าคุณจะแก้ปัญหา คุณก็ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่ปกติเหมือนกัน มันถึงจะกลับมาเป็นปกติได้โดยสมบูรณ์ และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้ง เบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ ติดตามพวกเราได้นะครับ 2 ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube พิมพ์ภาษาไทยคิดไซด์โค้ง กดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆ ช่วงที่ผ่านมากระแสของเราดี แต่ว่าเราพยายามจะทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์จริงๆนะครับ มันอาจจะยากนิดนึงกับการที่เราจะคิดอะไรหรือว่าพูดอะไรแล้วจะไม่ถูกใจคนบ้าง แต่เราคิดว่าเราพยายามจะสะท้อนความจริงเท่าที่เราทราบมาในมุมของเราเพื่อแลกเปลี่ยนกัน เพื่อให้สังคมฟุตบอลเนี่ยมันมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นในการดูฟุตบอลแล้วเข้าใจบอลมากขึ้น เข้าใจโครงสร้างของวงการฟุตบอลไทยมากยิ่งขึ้น อย่าลืมด้วยนะครับ นอกเหนือจากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ